เข้าไปที่แอป Background Eraser กดที่ Load a Photo เข้าไปที่แกลเลอรี่เรา เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะไปทำ ใช้นิ้วลากเส้นขอบเข้าไปให้ใกล้ตัวมากที่สุด กดคำว่า Done มุมบนขวาสุด ใช้สองนิ้วจับภาพแล้วขยายมันขึ้นมา กดปุ่มดาว ใช้นิ้วจิ้มที่จุดแดงด้านนอก ลากให้จุดแดงด้านในวงใกล้เส้นตัดมากที่สุด ถ้าเราต้องการลบพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆ ให้เรากดไปตรงตามลูกศรนิ้ว คำว่า Manual กดจิ้มแล้วลาก เราสามารถเอาตัว Manual ไปลบตามขอบเท่าที่เราต้องการได้ เราสามารถปรับขนาดวงให้เล็กและใหญ่ได้ ตรงคำว่า Manual Size เราสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้เพื่อความสะดวกต่อการทำ พื้นหลังจะมีสีดำและสีขาว เราต้องการตัวไหนที่ชัดเราก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าเราตัดเกินกินเนื้อ ส่วนที่เราไม่ต้องการให้มันกินเข้าไป เราสามารถฟื้นฟูได้ตรงที่รูปพู่กัน อ้าว พลาด ให้ไปกดตรงลูกศรเพื่อกลับหนึ่งครั้ง หรือกดตรงพู่กันเพื่อไปแก้
เสร็จแล้วกดดันมุมขวาบน เข้ามาหน้าความ smooth เราลองเลือกจิ้มที่หมายเลขดูความต้องการของเรา ยิ่งเบอร์สูงยิ่งกินเนื้อขอบข้างนอกเยอะ ได้ที่ต้องการแล้วก็กด save หลังจากนั้นก็ finish ไปเลย เป็นอันเสร็จสิ้น ภาพจะเข้าไปที่แกลเลอรี่ของเครื่องเรา เข้าไปค้นหาได้เลย